酒、花たち。バーストエレメント。
ผมชื่อ StunKung และผมเป็นคนที่เกลือที่สุด ในโลกปกติ ผมเป็นเพียงโปรแกรมเมอร์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังด้วยความเกลือจากทุกๆเกมที่ผมเล่น ผมต่อสู้กับความเกลือและหาแต่คนที่เหมือนผม ผมตามล่าไอเทมสุด rare จากเกมต่างๆ แต่เพราะเหตุนั้นผมจึงได้รับเกลือใหม่ๆ แต่ผมก็คือคนที่เล่นเกมเกลือๆพวกนั้นได้ ผมคือ StunKung
ソードアートオンラインリンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor โอเค วันนี้เราจะมาตีบอสเล่นๆกันนะ บอสที่เราดองเอาไว้เมื่อนานแสนนานอะไรประมาณนี้ โอ้ย มีกาชาใหม่มาด้วยว่ะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ใหม่ อันนี้มันแค่รีรอบไปเฉย วันนี้วันที่อะไร 12รีรอบวันสุดท้ายของครั้งที่2ก็คือ ข้อ3 โอเค ไม่มีอะไร แต่ไม่แนะนำให้เปิด อันนี้แม่งมีโอกาสเกลือค่อนข้างสูง คือตอนนี้ผมก็กำลังสะสม Combat Arc นั่นแหละ แล้วก็มานั่งไล่เคลียร์ ดันเก่าๆที่เคยดองเอาไว้ในอดีต อย่างเพื่อจะหา Combat Art นั่นเอง ตอนนี้ผมหา Heartbeat Argument Stone อยู่นะ ตอนนี้แลกไปแล้ว1อัน เดี๋ยวต้องรอเดือนอะไรวะเนี่ย ต้องรอเดือนหน้า ต้องรอให้มันรีใหม่ถึงจะแลกได้อีกอันหนึ่งอะจะได้เอามาสร้างเลเปีย ไม่ใช่สร้างเลเปีย สร้างอะไรนะ เอามาตีบวกให้เป็นเวล100เฉยๆ ด่านนี้ก็นานแล้วอะดูดิคนแทบไม่มีเลยตรงนี้ เนี่ยผมฟาร์มมาไล่เก็บจนหมดทุกอันจะเหลืออันสุดท้ายแล้ว ก็เลยมาทำคลิปปิดท้ายซะหน่อย ตีกับน้องอลิสจังนะครับผม เนี่ยไล่เคลียร์โคตรโคตรเหนื่อย ไล่เคลียร์ quest เก่าๆ นี่ผมจะเอาท่านี้ไป นี่ท่าป้องกัน ท่าเกรียนๆ ท่าฟรีที่ไม่ค่อยมีใครได้ใช้กัน เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์บ้าง แล้วก็มีท่าฟาด Hacker Slash ครับ เอา Defense ฟาดนั่นเอง อันนี้คือ skill หลักที่ผมจะใช้ในการฆ่ามัน ไป let's go Final Turn หรือเปล่าวะ ไม่น่าทันอ่ะ น่าจะพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งน่าจะได้ อันนี้คือรอบสุดท้ายของวันนี้ละ จัดไป Let's we go น้องอลิสคุง มาถึงอลิสมันใช้คาถาเงาแยกร่างใส่เราก่อนนะ ตัวที่น่าจะอันนี้น่าจะเป็นตัวหลักปะไม่ใช่ ใช่วะ ไม่น่าใช่ ยังไม่เกิดมั้ง นี่ คาถาเงาแยกร่าง นี่ตัวนี้แน่นอนฟันไม่เข้าแบบนี้ใช่เลย จัดไปน้องโบลเข้าไป หวดหน้าเข้าไปให้มันแบบ ไอ้ผงนั่นมันหมดอะถึงจะเดินเข้าไปได้ด้วยเสียเวลา เพราะฉะนั้นเราจะไม่หนีออกจากวงนี้เราจะป้องกันแล้วก็ปั๊มยาสู้แทน เนี่ยโดนแค่นี้เองเบาๆขำๆ โดนแค่ 4,500 มั้งโดยประมาณ แล้วก็ปั๊มยาสู้ได้สบายใจโบ๊ะเข้าไป หวดเข้าไป หวดเข้าไปรัวๆ เดี๋ยวมันจะเริ่มช้าตรงที่มันครึ่งหลอดนี่แหละมันใช้ recollection แล้วก็ระหว่างนี้เราก็เดินปั๊มยาไปเรื่อยๆหวดเข้าไป recollection แม่งมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอ้ยลืมการ์ดเฮือก ถ้าเราลืมการ์ดก็จะโดน 2,800 นะเมื่อกี้เห็นปะ การ์ดได้ จังหวะแรกเราโดน มันก็เลยเจ็บ ว่าโหเอา skill นี่มานี่หว่าตามกว่าครึ่งหลอดแล้วจะ critical แรงขึ้น เพราะนั้นต้องยอมโดนให้สักครึ่งหลอดก่อน ลุย หวด หวดเข้าไป นี่แน่ ครึ่งหลอดอย่างว่าตอนนี้ โอ้ยตอนนี้เราเลือด 43,000 ใช่ไหม อ่ะโอเคน่าจะครึ่งหลอดแล้วจะเอาจริงนะครับผม โอ้ย จะเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ ปั๊มนิดนึง ป้องกัน เนี่ยมันจะเริ่มใช้รัวๆแล้ว มันจะเริ่มจะไล่กับเรา เอาจริงนะ Recollection โหดโบเข้าไป โบเข้าไป ป้องกัน ถามว่าเจ็บไหมเจ็บ <laughs> เจ็บแน่ๆอ๋อ อย่า โหดเข้าไป โบ โบ recollection หมดแล้วแม่งเบาเริ่มเบา เฮ้ยเต็มหน้า อะไรครับอลิสอยากตายเหรอครับผมนี่แน่ คิดว่ากลัวไหมฮะสับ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 เข้าไป เนี่ยมันใช้อย่างงี้ป้องกัน กราด นี่แล้วก็หวดสวนเข้าไปสวนเข้าไปสวนเข้าไป มาแกมาแก ป้องกัน นี่ คิด นิดหน่อย คันคัน ต้องเลี้ยงเลือดด้วย เลี้ยงเลือดเลี้ยงเลือดหวดโอ้ยแม่งกดโดนแผนที่อีกแล้ว กดโดนแผนที่จังเลยเฮ้ยคาถาเงาแยกล่าง ป้องกัน ถามว่าเจ็บไหม ก็ค่อนข้างเจ็บ กาด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว อันนี้ตัวจริงวะอันนี้ตัวนี้ตัวจริง หัวเข้าไป เคลียร์ตัวปลอมเหมือนนี้แม่งงง แม่เซนวงซากุระนี่มันกว้างจริงๆนี่นะ ป้องกัน ใสๆ โดนเยอะๆเราก็เจ็บเหมือนกัน นี่แน่ นี่แน่โยกทีนึง ไม่ตายด้วยว่ะหน้าด้านสุดๆมาแก กาด เอ้าชิบหายกาดเดินทำไมวะเต็มข้อ ตายซะอลิสตายซะ
酒、花たち。バーストエレメント。
วงซากุระคาเงโยชิ ฟันอลิโคตรเหนื่อย อีกิมาแล้วก็โหดเข้าไป เราไม่กันท่านี้ท่านี้ไม่ทำให้เราติดสถานะขยับตัวไม่ได้ เรากันแค่ท่านี้พอป้องกัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว สู้อะหรือใกล้ๆแม่งลำบาก นี่แน่ ป้องกัน ใสๆไปตายซะอลิสลาก่อน เอ้ยกดผิด ไปโซโซไซซี่ ไป เกิด เรียบร้อยบาย ป้องกัน โอเคโหโคตรเหนื่อย น่าจะเป็นพวกนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของอันนี้อ๋อยังไม่ครบอีกเหรอวะเนี่ยขาดอีกนิดนึง ตอนนี้ก็สะสม Combat Arc ไปเรื่อยๆนะ โอเคครับวันนี้ก็มาแค่นี้แหละ ตอนนี้ผมไล่เคลียร์แบบทุกอันแล้วอะ <laughs> ทุกอันแล้วจนไม่เหลือแล้วมั้งเอ๊ะน่าจะเหลือ อีกอันนึงอีกที่อีกดันหนึ่งอะแต่ว่า ดันนั้นก็ เนี่ยเหลือแค่ข้างในนี้อีกดันหนึ่งก็ครบแล้วมั้ง <laughs> นั่งไล่เคลียร์โคตรเหนื่อย แต่ไอ้ดันหมูนี่ไม่ไหวนะดันหมูนี่ต้องลงกับหลายคนขี้เกียจลง โอเคครับวันนี้ก็ไว้เจอกัน See you again next time.